แขกรับเชิญที่มาในช่วงนี้คือคู่เพื่อนซี้สุดป่วนที่ดังมากๆครับตอนนี้ ตอนนี้คนหนึ่งเป็นน้องที่วู้ดดี้สนิทมาก และอีกคนต้องขอบอกเลยว่าเขามาแรงมากจริงๆในปีนี้ พบกับแจ็คและนิกกี้ครับ
I'm back I'm back I'm back
แน่นอนครับ พี่น้องชาวไทยฮะ แน่นอนวันนี้เราสองคนนะฮะแจ็คบี้ I'm back
วันนี้จะถือว่า exclusive แบบมาก ๆ เลยนะครับ ที่พวกเราได้ไปเจอกันวันนี้ มีอะไรจะแจกให้หมดเลย ถ้าทุกคนรักพวกเราขนาดนี้ เราจะไปหา everybody
แจ็ค
ฮะ
นิกกี้
ไม่รู้ว่าคุณได้อะไรไปอ่ะ คุณได้อะไรไป
ฮะ
คุณได้อะไรไปอ่ะ
กูถอดกางเกงพี่คนนั้นไปแล้ววะ
ผมไม่รู้วันนี้ผมมาผมคุ้มแล้วได้มือถือมาเครื่องนึงอ่ะ
คือ
ของใครเนี่ย
คนวูดดี้เขามีแต่แจกคุณผู้ชมในห้องส่งมึงไปขโมยของเขาเนี่ยนะ
เพิ่งมาครั้งแรกอะ
ไม่ได้
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกคุณต้องพูดว่า
I'm back แต่ว่ามันก๊อปไปจากเมืองนอกอ่ะ
เมืองนอกดิเขาเรียนแบบคือเขาได้แบบว่าคุณดาราเมืองนอกชื่อคุณเอ
เอชยา
เอเลน
ไปเล่นอ่ะ
นี่ มานั่งไหม
ใคร
ขึ้นไปก่อน
มานั่งไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ดูใครดูพี่วูดดี้
โอ้เหนื่อยมากสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับ
คิดถึงมากครับคิดถึงมาก
คิดถึงมากคิดถึงมากมากอดกันมากอดโอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยพี่
ใครใครทำ costume ให้ใครทำชุดให้
พี่ปณี
เออป้าดี
ปานี
ป้าดีบอกให้ใส่ชุดนี้มาเลย
ใช่ครับผม
ใครจัดใครจัดชุดให้คุณ
เออ costume ตัดให้ครับ
เออ
เขาบอกว่าอยากให้ใส่ชุดเหมือนกับพี่วูดดี้ครับ
เออ เออแล้วเมื่อกี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับตอนที่เปิดตัว
คือรู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะ
อ่า
เวลาออกมาอะไรปุ๊บเนี่ย
อ่า
เราต้องลืมอะไรทุกอย่าง
เออ
เราต้องใส่เต็มให้หมด เพื่อพี่น้องชาวไทย
กูขอคืนแล้วกัน
นิกกี้
เดี๋ยว
นิกกี้
เดี๋ยว
อย่าลวนลามแขกรับเชิญ
เดี๋ยว
กลับมา
วูดดี้ไม่มีแต่อ่างผู้หญิง แขกเราแขก
ไม่รู้เห็นขาวๆไม่ได้เลย
กลับมากลับมากลับมา
ไม่ได้เลยเออ
นี่เจอผู้หญิงไม่ได้เลยนะเจอผู้หญิงสวยไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ อ่ะคุณแจ็คคุณนั่งครับบอส
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก๊อปเอเลนมาเราซื้อลิขสิทธิ์รายการเอเลนมา
เออเขาซื้อมา
เราซื้อซื้อซื้อมาเลยครับ
เออ นี่เหนื่อย
รายการ
ไม่แต่ว่าพี่วูดดี้เจอกับคุณเอเลนด้วยใช่ป่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะน้ำนี่คือน้ำนี่คือน้ำพร็อพเป็นน้ำส้มสายชู
มึงคุยกับพี่ โอ้โห
นิกกี้เขาขายของเก่งไหม
ขายของเก่งมากครับ
ใช่ไหม
เป็นคนที่เวลาพูดอะไรแล้วคนฟังไม่รู้เหมือนโดนอะไรต้องซื้อแทบทุกคน
เออ เออ
ครับ
ทั้งวงการเนี่ยเขาหลอกไม่ใช่สิเขาขายของ
หลอกก็ได้พี่
เขาขายให้กับคนมาทั้งวงการหรือยังนิกกี้
เออผมว่าน่าจะทั้งวงการแล้วนะครับหรือบางคนเนี่ยเพิ่งเจอเขาครั้งแรกเขาสามารถขายของให้กับคนที่เพิ่งเจอได้
เออ
หกแสนกว่าบาท
เออ
แจ็คแฟนฉันนะ
หกแสนกว่าบาท
หกแสนกว่าบาท
ผมมีวิชาดีครับ
มันยังไงแจ็ค
หลังจากที่ผมเนี่ยทำงานกับพี่วูดดี้มาหลายปีแล้วพอแยกกันปุ๊บเนี่ยผมได้วิชาจากพี่วูดดี้ไปเลย
อืมเออ
เออ
คือ
การขายของ
มา
คือต้องบอกว่าเราต้องมี energy ตลอดว่าเราจะขายใคร
energy
ฮะ
energy ไม่ใช่
Energy
energy energy
energy
เออเออ
เราต้องมี energy ขอบคุณคุณหน่อยเชิญยิ้มมากที่มาดูเรา
ไหนไหนวะไหนอ๋อ
พอเห็นรายการพอเห็นรายการครูดี้ดังนะมามาดูพี่หน่อยท่องไอ้นี่อปัจชเยอปฏิเทเท
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
สวัสดีครับ
เขาดูรายการ
ครับสวัสดีครับ
ใช่หน่อยเชิญยิ้มแบบ ฮะ อ้าว
ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ชื่อชื่อโนรีครับผม
โนร
พี่โนรี
ครับผม
นะครับ
โนรี
มาจากไหนครับ
เอ่อมาจากเอ่อคุมประพฤติครับผม
ฮะ
มารับสองคนนี้ป่ะครับ
ครับ
คุณประพฤติเจ้าหน้าที่คุณประพฤติ
ขอโทษพี่ขอโทษครับ
ขอขอโทษครับขอโทษครับพี่ครับ
เจ้าหน้าที่คุณประพฤติ
ขอโทษครับ
ยาวเล่นครับพี่ครับ
พี่โน พี่โนรีมีอะไรจะบอกสองคนนี้ไหมครับ
ก็อยากจะเอาสองคนนี้ไปด้วย
พี่ครับยาวเล่นครับพี่ครับ
เราเล่นพี่เมื่อกี้
ยาวเล่นนะครับพี่ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ
เออ
ไม่ดีแล้ว ยังไงขายหลอกขายของหลอกขายของหลอกขายของ
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ คุณเคยโดนหลอกไหม
ผมเนี่ยน่าจะซื้อของของแจ็คนะผมว่านะ
อืม
หลักล้านน่าจะมีหลักล้าน
ฮะ หลักล้าน
หลักล้านครับ
อะไรที่เรารู้สึกแหมมึงหลอกกูไปได้ยังไง
ที่เพิ่งหลอกล่าสุดเลยก็คือกระเป๋าครับ
อืม
เป็นกระเป๋าที่ผมกระเป๋า
ดีอดีอ
นี่ป่ะนี่ป่ะ
กระเป๋าแบบผมรักรักมากอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาครับผม
ใช่ครับเนี่ย
เออ
ซื้อมือหนึ่งมาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แต่แจ็คแฟนฉันเนี่ยเขาก็ไปเช็คราคาตลาดมามือสองเนี่ยขายประมาณ สามหมื่นเก้าพัน
เออ
เออ
เขาก็เลยโทรมาหาผมบอกว่านิกกี้เพื่อนรักผมผมขอซื้อได้ไหมครับ กระเป๋ากระเป๋าใบเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับผมชอบจริงๆครับเพื่อนแล้วผมสัญญาว่า
ถ่าย เอ็ม วี ให้
ผมจะไปถ่าย เอ็ม วี ให้เพื่อนฟรีครับ
นี่ครับ
ผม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 ขอซื้อเออสามหมื่นสองได้ไหมครับ
หลอกก่อน
โอ
คือ้ เขาไปเช็คมาราคาตลาด สามหมื่นเก้าพันมาขอผม
เออ
สามหมื่นสองพัน
หมื่นสอง
แล้วบอกว่าจะมาเล่น เอ็ม วี ให้
อืม
วันนั้นเขาก็มาเอากระเป๋าไปเลยครับ
เออ
อืม
ราคา สามหมื่นสองพัน บาท
ครับผม
เออ
แล้วอีกวันหนึ่งผมมีถ่าย เอ็ม วี
อืม
มาไหม
มันไม่มา
อ้าว
วันที่ผมโดนนักข่าวสัมภาษณ์นะ
เออ
ครับ
พี่ใช่ไหมโทรไปกับเขาห้าวันอะ ไม่เคยรับสายผมเลย แม้แต่ครั้งเดียว
ยุ่งงาน
แล้วที่ผมแค้นใจมากที่สุดในชีวิตนะ
คือ
คือนักข่าวถามผมว่าทำไมผมถึงไม่รักครอบครัวเหมือนแจ็คแฟนฉัน
คุณแจ็คครับคุณมีอะไรจะพูดครับ
ก็นักข่าวเขาก็พูดถูกแล้วครับเพราะว่าผมก็รักแฟนแล้วพี่ก็รู้นิสัยแล้วก็
เออ
ผมอยากให้เพื่อนเนี่ยปรับปรุงตัวในเรื่องของแบบเลิกซาดิสซะเลิกบ้ากามซะอะไรเงี้ยมันไม่ให้มันไม่ให้อะไรอนาคตเราอ่ะการรักแฟนเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วพี่
คนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนิกกี้
จะเอาแบบออกทีวีหรือว่าออนไลน์ครับ
เอาแบบออกช่องเจ็ดห้าโมงเย็นได้
ถ้าออกช่องเจ็ดก็คือเป็นคนนิสัยไม่ดี
แต่ถ้าวันนี้เราตัดไปออกออนไลน์เขาเป็นคนแบบไหนครับ